แต่เล่นตัวนั่งเพ่นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้อยู่ในถาดน่ะสิบ่แม่นเพิ่นน่ะสิเป็นอีเฟิร์นแดนเซอร์ระเบียบนี่ซะ ว่าก็ออกโรงพยาบาลมาพี่น้อง ป่วยคือเขาแล้วบ่ทันเศร้าอยู่ โอ้ยแต่ว่าบ่ตายง่ายหรอกคิดฮอดพี่ฮอดน้องอยู่ โอ้ย โอ้ย ไม่หยังดอกคือก็ได้ เออ พี่นี่เป็นนายอำเภอ เออไว้ควายบริการประชาชนเฮานี่ล่ะ โอ้ยเหลี่ยมตาพี่น้องจักผู้ใดเป็นผู้ใดดอก คือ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 ไปหมดเลย เออไว้ควายบริการประชาชนนี่ล่ะผู้ใดมีธุระก็มานี่ล่ะมาหาข่อยนี่ล่ะ เออ แจ้งเกิดแจ้งตาย จดทะเบียนสมรสข่อยมาหาข่อยนี่ล่ะผู้เมื่อมีฮอดสมรสเท่าเทียมตัวพี่น้อง เออผู้ยิ่งจดกับผู้ยิ่งก็ได้เด้ผู้ชายจดกับผู้ชายก็ได้มาเด้อผู้ใดที่จดทะเบียนสมรสก็สิจดให้ซะดอก <laughs> เอ้า มันผู้ใดปล่อยหมูกี่ออกมาเนาะบาทนี่เนาะ เออ ยาย มาขึ้นทะเบียนเอาเงินผู้เฒ่าติเดี๋ยวนี้
ปากเสีย ย้ายจังใดเดี๋ยวนี้
ไอ้สเนี่ย
แม่บ้านค่ะ
แม่บ้าน
เออ แน่เผื่อจับแน่เพื่อจำหนูว่าไรติคะ
โอ้ย หุ่นจังไหนมันคือหมูกี่แต่เนี่ยไหม
โอ้ย เซ็กซี่บ่คะในอำเภอ
โอ้ย
ยั่วไหมคะ อ้าจะบ้า
โอ้ยอีผักเอ้ย
เอา
เฮ็ดหยังก็บ่คือจักอย่างจักแนวเนาะ
เอา
นี่มาเซ็กทรงเซ็กซี่อีหยังเฮ็ดบ่คือเบิ่งกูสิเฮ็ดให้เบิ่งอาจารย์ขอดนตรีเนี่ย เออ เนี่ยเฮ็ดคือใหญ่นี่ก็เฮ็ดว่าเป็นกระเซ้าเป็นกระเทยสะเทียน
แม่มึงเอ้ยเป็นหลายก็กูอีก <laughs> ในอำเภอ
ไม่หยังอีก
หนูให้โอกาสกลับใจ
รับใจแบบไรเดี๋ยวนี้
ดูนะคะ
บอกกูไปเบิ่งอีหยังเดี๋ยวนี้แม่
ยั่วปะคะในอำเภอ ยั่วปะคะ
โอ้ยสมกับเพิ่นเป็นแม่บ้านอีหลีเนาะพี่น้องเนาะไปใส่มาใส่กับพกอุปกรณ์ทำความสะอาดไปเบิดสุหม่องสุบอนอรดเบิ่งดูพุ่นน่ะใส่เบิ่ง บวช อุ้ยมีฮอดลูกเหม็นหมดตัวนี่แม่
อะ
นี่
อันนี้มันไม่แม่นลูกแมน
เออเบิ่งดู
อันนี้มันมาแม่นลูกเหม็น
ไม่หยังสนะ
ค่อยกู
โอ้ย โอ้ย
ช่วงอย่างจริงนี่จอกหลอกแน่เพื่อกระได
กูน่ะปัดทำความสะอาดออกครับมีผู้มีคนให้มีแขกมาแล้วเราสามารถเพื่อนน่ะนะเร็ว
เปิดที่ว่ากัน
เข้ากันได้ เออทำความสะอาดออกดีๆยัยหกยัยเหี้ย มันไปอีกเนาะบาดนี้เนาะ เออ
อุดรได้ไปเงินดิจิตอล โอ้ยตัวคักตัวแน่กูอยู่เลขสามมาท่านได้ไปใส่อยู่
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาอย่าง โอ้มาอย่างน้อเนาะ โอ้ยเป็นแต่ได้ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ยังเด็กอีกก่อน ฮะ ซื้อเถือกท้องปลอมมาที ไปจังไหนอีก โอ้เพิ่นสิไปออกรายการโหนกระแสผู้นี้เนี่ย
กูบ่ได้ว่าจักสัน
มาจังไหนสนะ
โอ้ย ถอยออกมา ว่าอย่างก็
อยากกินกาแฟ
อยากกินกาแฟซื้อๆกะให้
เออ
นั่งถ่ายอยู่นี่ที่บอกคนออกมาสู้กิน
อยู่อำเภอกะเลี้ยงหมาที
คนคนคนมาเป็นหมา มาเร็วๆมานั่งถ่ายอยู่เนี่ย เออนั่งถ่ายอยู่นี่เด้อ
คนจะไหนคนจะไหนมาเป็นตาย่านเถอะ
สวัสดีค่ะ อ้า ย้ายมาจากในเมือง ในเมืองยิงกันค่ะ เลยย้ายมาข้างนอก ถ้ามันจะยิงข้างนอกก็ยิงเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ อ๋อแป๊บหนึ่งนะคะไปใส่เสื้อเกราะกันกระสุนก่อน
โอ้ยิ่งว่าเขาดอกรุ่นเนี่ย
ว่าแต่ไม่ยิงอะไร สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ โอ้โห แม่หุ่นเซ็กซี่จังเลย <laughs> อ่ะลองหมุนดูสิ
หมุนเหรอคะ
โอ้โห
บิน
ดูไปดูมาเหมือนลูกครึ่งนะเนี่ย เอ่อพูดฝรั่งได้ไหม
อะไรนะคะ
พูดฝรั่งได้ไหม
เคยพูดค่ะ
เคยพูด
ใช่ค่ะ
เออถ้าเคยพูดก็พูดมาเลย
พูดใส่ใครคะ
เอาพูดใส่ผมนี่แหละ
จะดีเหรอคะ
เออน่าดีที่ทำไมจะไม่ดีนะพูดฝรั่งเนาะ
แป๊บหนึ่งค่ะ
ทดสอบความรู้เพิ่น เพิ่นคือลูกครึ่งแต่เด้ อ่ะพูดเลยครับพูดเลย
ปกติไม่ค่อยพูดนะคะในฝรั่งหนูพูดแต่ในแตงโม
โอ้โห
พูดแอปเปิลด้วยไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ว้าวภาษาฝรั่งนั่นแหมบ่เป็นพูดแนวนี้ บ่เป็นพูดออกมาสิโอ้ย
ก็ไม่บอกว่าภาษาฝรั่ง
มาอะไรกันเนี่ย
ไม่ไปโรงเรียนเหรอคะวันนี้
ฮะ ไปไป
เนี่ย
บ่แม่นนักเรียน
ไม่ได้ว่านักเรียน
ไปยัง
แต่งตัวเหมือนพาโลงเลย
แน่อำเภอแน่อำเภอ
ในอำเภอ
อือ
ไปโดนระเบิดจากไหนมาคะทำไมหน้าเละจังเลยอ่ะ
ป่วยป่วย
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรอ่ะ
มาถ่ายบัตรประชาชนค่ะ
อ๋อมาถ่ายบัตรประชาชน
ใช่ค่ะ
งั้นไปนั่งรอตรงนู้นเลยไป ทางนู้นนะ
ในอำเภอจะให้หนูไปนั่งกับหมาเหรอคะ
คนคนไม่ใช่หมา
คนเหรอ
คนไปนั่น นั่งรอต่อคิวตรงนั้นแหละ
คนคือมาเยอะแต่หน้าเพิ่มมือเนี่ย
ขอนั่งด้วยหน่อยนะคะ
เต็ง เต็ง
บ้าเหรอจะมาเต็งอะไรแฟนบวชอยู่นู่นยังไม่สึกเลย
มึงนางเต็งกูอีควาย
ขอโทษค่ะ เป็นอะไรล่ะคะ
ให้ค่ะ
ให้อะไรเหรอคะมาค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ให้อย่างกูร้องไห้
หันหน้ามาคุยกันหน่อยสิ จะได้เหี่ยปาก ย่า ย่า ในอำเภอ
ฮะ
ย่าหนูค่ะ
โอ้ย
เอาเบื้องเมียในอำเภอ
ตายแล้วตายแล้วย่าเธอโอ้ย
ย่า มุกนี้เราเล่นแล้วปีที่แล้วอ่ะ
ไม่ได้เล่นมุก
อะไร
เหม็นจริง
ย่าเดินลงไปเอาเงินก่อน ย่าย่ามาเอาตังค์ คุณเดีย คุณเดียตะกร้อผมนางงามอุดรธานี จองคิวไม่ได้เลยย่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่งานเยอะนะ
เพราะอะไร
ดองงานไม่ทำส่งเขา ขอบคุณค่ะ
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 ทำไม่ทันก็รับเยอะๆนะเป็นอย่างงานน่ะ
ย่า
อะไร
ย่ามาทำอะไรที่อำเภอคะ
ย่ามาจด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 
จดทะเบียนสมรส
จดทะเบียนยากระปูมึงเหรอเนี่ย
ปูปลาย่าแล้วเหร
อย่านี่แหละป๋ามันนะ
อุ้ยก็เป็นตาป้าเนาะย่าผู้ให้เนาะ ย่าคะ หนูจะเล่าอะไรให้ฟัง
อะไร
มานี่
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้เลย
มาเร็ว เฮ้ เฮ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จำดิฉันได้หรือเปล่าคะ ตุ๊กตับไงคะ ตุ๊กตับไก่ช่วง ตกมาปีนี้ดิฉันมีผัวแล้วค่ะ มีผัวเป็นเท่าแก่ค่ะ
โอ้คือสิรวยเนาะ
ไม่ได้รวยค่ะ
แบบไหนสนะ
ทั้งเท่าทั้งแก่เลยค่ะ หัวล้านด้วย อืมว่าหัวล้านเราถือใจเซย พี่
ครับ
พี่
ครับ
ขยับรถให้หน่อยค่ะ
เออคันไหนครับ
คันหีค่ะ
คันหีไม่เกี่ยวกับรถ
อะไร
พี่จะยุยยุยให้ไหม
คนหลวงคนหลายจะมายุ่ยอะไร
อ่ะพี่สาวคะ
คะ
รถพี่ยางแบนค่ะ
ล้อไหนคะ
ล้อเล่น
บาปตายได้ไหม
ย่า อะไร ย่าดูนั่น
อะไร
ฝรั่งพาหมามาเดินเล่น
เอา จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เตง มันว่าใครเป็นหมา
ว่าตัวเองมั้ง
ว่าฉัน
เออ
ว้า
ว้า เดี๋ยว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  ใจเย็นตัวเองวันนี้เป็นวันมงคลวันจดทะเบียนสมรสเรา
เฮ้ยใจเย็นๆนะกูเด้อ
ตัวเอง
จ้า
ผู้ชายจะเขาลืม
ลืมอะไร
พอดีเขาจะถ่ายบัตรประชาชนเขาจะบัตรประชาชนเขาจะหมดอายุแล้ว
จะถ่ายไหมโอ้ไม่ถ่ายไม่ต้องถ่ายหรอกเสียเวลา
เออ ทำไมอ่ะ
สักพักเต็งก็หมดอายุก่อนบาท ไม่ต้องถ่ายเนาะเต็ง
อะไร
วันนี้จดทะเบียนสมรสเต็งมีอะไรเป็นของขวัญให้เขาป้า
โอ้ พอดีตั้งใจจะเอาทองให้ตัวเอง
เส้นนี้เหรอ
เออ
เขาไม่เอาได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขากลัวเป็นทองปลอม
ไม่ปลอม เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
มันหลายแจ๊
เขามีแต่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะปกติไม่เจี้ยไข่ไปไหนแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่อยู่แล้ว
ไปไหนล่ะ
อยู่โหนกระแสนู่น
เอานั่งรออยู่นี่เดี๋ยวจะไปจับบัตรคิวรอ
ตัวเองนี่สวยเนาะ
สวยไหม
สวย
เขาใส่เสื้อตัวนี้เป็นยังไง
เซ็กซี่ น่ารัก มันเป็นที่อะไร
เอาเขินไง
เหรอ
เอานั่งรออยู่นี่เดี๋ยวจะไปจับ
อย่าไปนานนะที่รักเขาคิดถึง
คิดถึงเหรอ
เออ
เอามากอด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 
มาก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวที่รักให้เขาสวนลิ้นได้ไหม
โอ๊ย จะมาสอนลิ้นอะไรอาบน้ำบ้างไหมนี่
อืม
โอ๊ยทำไมไม่อาบน้ำอาบท่า
น้ำวัดไม่ไหล
นายอำเภอคะ
ครับ
อ่าที่อำเภอนี้เขารับจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอคะ
บ่แม่บอบอบอ
มึงว่าใครเป็น
สัตว์เลี้ยงบ่ได้จดจดตะคนนี่
อ๋อ
มึงว่าใครเป็นสัตว์
นี่ไง
สองรอบแล้วอีปอบนี่ มึงเป็นใครมาด่ากูสัตว์สัตว์นี่
อาจำไม่ได้เหรอ
ใคร
ผู้สาวหน้าไงคะ
ผู้สาวนาค
ใช่ค่ะ
อ๋อ อีเหี้ยนี่เอง
ทางนู้น
กูนึกว่าใครมันดังมากปีที่แล้วนี่
ถ้าจะบ้าขนาดนี้เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ
เปลี่ยนเป็นอะไร
น้องหมูเด้ง
น้องหมูเด้ง
ใช่ค่ะ
มึงเป็นควายเหรอ
ฮิปโป
ฮิปโปเราจะมาตัวใหญ่แท้
ตัวจริงก็ตัวใหญ่สิฮิปโป ในทีวีมันตัวเล็ก
เหรอ
อย่าเสียงดังนะคะ
ทำไม
เดี๋ยวฮิปเดี๋ยวเอ่อหมูเด้งตกใจค่ะ
ตรงไหนมันเด้งตรงนี้เหรือเด้ง
ฮะชอบมากเลยเนาะ
ขออนุญาตทำความเข้าใจนะคะ
ทำอะไรคะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะ
อืม
ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ดูปากนะคะ
ดูปากนะคะ
ป่วยอยู่ค่ะ
ป่วยอยู่ค่ะ
สำหรับใครที่ชอบดราม่า
สำหรับใครที่ชอบดราม่า
ไม่ขายให้นะคะ
ไม่อนุญาตขายให้นะคะ
สำหรับใครที่รับงานไกลๆแนะนำให้ไปรำเองนะคะ
สำหรับใครที่รับงานไกลๆ มึงว่าใครคะ
ว่าคนรับงานอยู่บ้าน <laughs> วันนี้กูเห็นแวบๆอยู่หลังเวทีอยู่
เอามาอยู่นี่
สำหรับใครที่รับงานไกลๆพรุ่งนี้ขออนุญาตลาค่ะ
รับงานไกลๆ ลาด้วย
ล่าดูหลาย
เอาอีนั่นมันเป็นอะไร
เป็นผู้หญิงเอ้ยบักซีดากู
โอ้อีปอบนี่
ซื้อทุกวันก็ถูกตายสิ ค่าตัวเท่าแตบหมับนี่
เอากินต่อเลยกินต่อเลย
อย่า
เช็ดออกเช็ดออกเช็ดออกทำความสะอาด
ดีแล้วแหละจะได้ไม่มีแนวพูดใส่กู อีนั่นเป็นอะไร
เป็นผู้หญิงค่ะ
กูรู้อยู่ว่าเป็นผู้หญิงมันเป็นอะไรทำไมถึง
สงสัยจะเสียวค่ะ
โอ้ยเสียวมันจะร้องอ้อๆอย่างเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่กูยังกัดผ้าห่มเลย ไป ไม่ได้เคลียร์เอง พี่ พี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่พี่ พี่
จะ
พี่เป็นอะไร
ให้
รู้อยู่ว่าให้เป็นยังจังหาย
พูดฝรั่ง
พูดฝรั่งอีหยังมีไกลๆกูเด้อ แล้วมาพูดกูก็ขี้เดียดอยู่ เป็นยังจังหาย
ผัวป๋า
หัวป๋า
จ้า
อย่าบอกเด้อว่ามือนี่มา
จดทะเบียนยากับผู้
ว้า ว้า
มีแต่คนนี่
มีผู้เดียว
คือวนหน้าวนหลังอยู่แท้
เอ้ยอย่าไปเสียใจภาษาผู้ชายหลายใจ ไม่ยินดีกับคอยนี่มื้อนี้คอยมาจดทะเบียนสมรส
ตัวแม่ยังก็
มาจดทะเบียนสมรส
ตัวได้ผัวอยู่จังหวัดใดล่ะล่ะ
โอ้ยผัวคอยเป็นคนโคราช
ใครอยู่คนละจังหวัดน้ำใหญ่
ผัวเจ้าอยู่จังหวัดใด
นครราชสีมาพุ่น
จังหวัดเดียวกันแหละ
อำเภออย่างผัวโต
อำเภอไก่สีแจง
ใครอยู่คนละอำเภอน้ำใหญ่
เจ้าอยู่อำเภอไหน
เสริงสาง
อำเภอเดียวกันอีกด้วยน่ะ
โอ้
ตายจ้อยเขียนบักซีดา
ผัวโตขึ้นที่ผมดวงผมไหลเนาะ
บอดี้ มีแต่งอนต่อ
เอ้ยผัวใหญ่นี่ว่างกลางบ่เหลียเลย
ล้านต้นน่ะ อันผัวเจ้านี่กุยบ่
โอ้ยนอนน้ำมาเป็นหมาเกียขี่
เงยผัวน้องบ่กุยเด้อ
เอ้ยมาดีแต่ผัวโตเป็นจังได
ข้าว ข้าวเลย
นี่
หนักก็อีนี่อีกตัวหนึ่งแม่
ผัวเจ้าซื้อมาจากไหน
ผู้ใหญ่ใหญ่เบาต่อชอบช้ำใจ
อุ้ยเบาโลดให้เห็นกันจะได้ทักทาย
คือผัวใหญ่ซื้อวิน
ซื้อหยังก็
ผัวใหญ่ซื้อวิน
เอามาซื้อคือผัวกูแท้ นามสกุลหยัง
วินหัวล้าน
นั่น แม่นแล้ว อันวินนั่นผัวกู เย้า เอาห้ามแม่ไอ้ ไอ้
ย่า ย่า เจ็บไหม
เต็ง
อะไร
ก็เจอเมียเก่าเต็งด้วย
โอ้อีหน้าโยดนั่นเหรอ
ปู
เอาเปียกเพื่อนนาผัวกู
อะไร
ไหนบอกว่านอกจากย่าแล้วปู่จะซี่หนูคนเดียวไงคะ
อ้าว อีนี่ก็เมียเหรอนี่ โอ้ อ้วนๆอย่างนี้มึงซี่ลงยังไงนี่
เขามีคติประจำใจ
คติอะไร
ดินดีคือดินล้วน
เออ
ผู้หญิงอ้วนคือผู้หญิงน่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวสำนวนนี่กูคุ้นคุ้น
ไม่คุ้นได้ไงเมียมึงเป็นคนโพสต์
ถึงเวลาถ่ายบัตรแล้วนายอำเภอ
คุณฝ้ายไพ่สูงไงมาเร็วๆมามาผู้ใดดีมาเห็นยังคิวแรก
คิวแรกคิวแรกค่ะคิวแรกค่ะถ่ายบัตร
คิวแรกคิวแรก
ค่ะ
มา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 
คิวแรกค่ะ
ค่ะ
อ่ะ คิวแรกเหรอ
คิวที่สองค่ะ
เอาแล้วคิวแรกล่ะ
นั่งให้อยู่นู่นค่ะมาไม่ได้
ยังทำใจไม่ได้
ใช่ค่ะ
ยายยาย มานี่มานี่มานี่
ไปแม่เพื่อนเอื้อนมึง
มึงนั่นละ มานี่ เร็ว
ไปยัง
มานี่มานี่ มานี่
เฮ็ดยัง
เคยไปใช้บัตรประชาชนป่ะ อยู่อำเภอน่ะ
ที่มาหอแนวกินที่คือมีถุงปุ๋ย
แม่นถุงปุ๋ยป่ะแม่นถุงปุ๋ย
อีหยังอ่ะ
ยังล่ะ
โอ้ยวงบัก
ข้างหลังมันไหม
วงบักไงกับบ่ลงทุนแน่นอน โอ้ย
เขาก็สอบเหรอ
เออไปเร็วๆไปยืนข้างหลังเขาหน่อยเฮ้ย หำหำมานี่ละ
คำไหน
หำแปดมึงอะนะ
อะไรคะนายอำเภอ
มานี่
ฮะ
เอาถ่ายรูปไปก่อนเนี่ย
เอา แม่บ้านค่ะ
เออแม่ไหนก็ถ่ายได้ดอกก็สิถ่ายรูปซื่อๆนั่นน่ะ
มาใส่กุมคาแต่ในอำเภอ
เออน่ะ เร็ว
อ่ะนายอำเภอคะ
ครับ
หนูมาถ่ายบัตรประชาชนนะคะ
ไปยัง
หนูไม่ได้มีความผิดหรือคดีติดตัวนะคะ
บอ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 
ส่วนสูงแหมส่วนสูง
อ่ะค่ะ
ที่วัดต้นสูงนะอ้าว
เอาถ่ายเอากล้องกล้องกล้อง
อ่ะเตรียมตัวดีๆนะเวลาถ่ายรูปน่ะ ต้องดูดีๆเข้าใจไหมเออ
กล้องอยู่พูน
โอ้ย มึงจริง มึงที่หันไปยังทางคุณเลยเนี่ย
จะกระไห้เนาะ
โอ้ยโอ้ยวุ่นวายไพ่ทงเจ้านี้อีเตี้ยนี่มาเห็นดีมั้ย
ฮะ
มึงอะไรมา พุ่นไปให้ญี่ปุ่นไป
มายืนพี่ ไปไปไป ไม่ยังหรอ
ไม่ยังเอียก
ย่าเป็นไร
อย่าเอาฉันมายืนข้างเขาจะทำใจว่าได้
โอ้ย
ย่าหนูอกหักอยู่ค่ะ
โอ้ย
มาเสียดายเพราะสามีบ่
อ่ะยืนดีๆยืนดีๆอ่ะ
อาทาย
ตั้งใจถ่ายรูปนะอันดับแรกถ่ายรูปสองนิ้วให้เขาก่อนนะเข้าใจไหม เข้าใจไหม
ค่ะ
ถ่ายรูปสองนิ้ว
โอเคสองนิ้ว
โอเคนะอ่ะเตรียมตัวหนึ่งสองสามโอ๊ย ไม่เห็นอีหยังแล้วเนี่ย
นายอำเภอบอกว่า
ถ่ายรูปสองนิ้ว
นี่ไง
เรา โมเมนสองนิ้วแบบนี้เขาสิมาตัดเอารอกสองนิ้วนั่นน่ะ สองนิ้วไปจะแกะกี่ดังหมดนะก็ไป
หนูก็ว่าอยู่ถ่ายบัตรประชาชนอะไรจะเอารูปนิ้วใส่
ว่ามันไม่ตรงเว้ย เอียงซ้ายนิดนึงเอียงซ้ายเอียงซ้าย โอ้ โอ้ยมึงที่ไปโพสท้ายแบบทั้งไหนเลยดิแม่เอียงซ้ายเอียงขวาจังที่แม่
อ๋อเอียงซ้าย
เออ โอ้ยหลายโพส เออเออดีนะ ก้มลงก้มลงก้มลงนิดนึง เออ อ่ะ ได้แล้วนะ
โอเคค่ะ
อ่ะเรียงดีนะ
ได้ค่ะนายอำเภอนาย
อ่ะ
ได้
หนึ่งโอ้ย มึงที่ก้มตุ้สู้ตุ้สู้อย่างนั้น
ก็บอกก้มลง อมควยเขาจะก้มอย่างนี้เหรอ อมควยเขาทำอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ย ในวัดในวัด
โอ้ย
มึงก็พูดสักกูเห็นภาพเลยนี่น้ำ
กูก็เห็นมึงนั่นแหละทำกูเลยเอามาเล่า
เชื่อใจเราเด็กน้อยนั่น
แอมเต็นท์ดีๆเปิดไฟข้างในผ้าบางชิบหายอีสัตว์ข้างนอกเห็นหมด
ท้ายบ้าน
เอายิ้มได้นิดนึงนะ
อ่ะ
ยิ้มได้นิดนึงแต่ไม่ต้องเห็นฟันเข้าใจไหม
ไม่ให้เห็นฟัน
เออ อ่ะเตรียมตัวอ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย มึงสิท่ายดีๆบ้า กูจะได้กินข้าวเที่ยงนี่ ยืนดีๆ
มันไม่มีเวลากินข้าวหรอก
ทำไมเหรอ
เด็กน้อยเดินตากแดดมาบอกว่าเขาป่วยพาเขาไปอนามัยทั้งวันอีเหี้ยเนี่ย เวลาตัวเองป่วยไปขุดรากไม้มาต้มกิน
อ่ะอ่ะเตรียมตัวอ่ะ
อ่ะทายทาย
ยืนนิ่งๆอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะ แชะ
เออ
เดี๋ยวนะ มาบันนี้คิ้วคอยบันนี้ มาเท่า
รับบัตรได้ที่ไหนคะ
จดทะเบียนสมรสบันนี้เฮ้า นายอำเภอคะ
ฮะ
ได้เวลาพักเที่ยงแล้วค่ะ
พักเที่ยงแล้วติ
แม่นค่ะ
อ่ะเลิกกินข้าวได้
อ้าว เลิกจังได้ ขอที่จดทะเบียนสมรสนี่แหม่
หอดเวลาเที่ยงเลยแม่ก็กินข้าวตัวเนาะ
เอาตัวเดียวคอยก้อนแป๊บเดียว
เอากินข้าวแล้วจังมาจด
เอออ่ะมันอดมาได้ที่เขา
โอ้ยมันอดมาได้ดอกที่มันกินข้าวยังมันก็เลยเวลาตัวเนาะ
เอาเป็นหยังคืออดมาได้
โอ้ไอเป็นเบาหวาน อย่าว่าซะ
เมื่อวานนี้อดเข่ามาได้
บ่ได้อย่าว่าสันว่าสีแต่หัวก็ออกโรงพยาบาลไม่ฉีดยาไอ้ยักเทนะล่ะ
ฉีดยาอีกแล้วบ่
เออ
ฉีดใส่ๆล่ะ
ของเก่านี่ล่ะ
เอาสัน
เอาเด้อ หนึ่งสอง
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย เข็ม เข็มแทงกู เอากูก็เป็นแท็กซี่
โอ้ยโอ้ย
เอา ที่รัก
อะไร
ซอยเมียเนี่ย
โอ้ยเป็นอย่างงี้กูไม่เอาแล้ว
ไม่ดูเข็มปัก
สู
สมน้ำหน้าอีนั่นมันเตะย่านะคะ
สู
ย่าแต่เอ้ย
ซอยกูเนี่ย
เป็นอะไร
โอ้
เป็นอะไรอ่ะ
ย่า
หนูเป็นอะไร
เข็ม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 ตำหนู เอาเอาเอา
โอ้ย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  โอ้ย
เอาเอาเอา เอา
โอ้ย คือดีแท้ คือดีแท้โอ้ย
เม ไปเหมือนแล้ว อุ้ยตายตายขอบคุณค่ะ ไม่ได้ขอบคุณนะนั่นขอบคุณแนวกินได้ไหม